ดีค่ะ มามื้อนี้มากินข้าวกัน กินแต่ข้าวละแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เบิดแต่เบิดแต่กินข้าวแล้วก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วก็กินข้าวมื้อนี้สิมากินน้ำพริก เก็บผักกาดมาผักกาดหว่านไว้อยู่ข้างบ้านมื้อเช้านี้ไปเก็บฝนตกใส่แฮงงาม มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อหมู่พวกก็สิว่า ยายน้อยยังกินตั้งแต่อั่นกินแต่ผักกินแต่น้ำพริกเอากับโบราณเพิ่นก็ยังว่าหัวล้านมักป่นหัวโหนมักแจ่วยายน้อยนี่เป็นคนหัวล้านก็มักป่นมักแจ่วของแซ่บอยู่นำผู้มักยายน้อยมักกินผักบ้านเฮาเนาะอาหารบ้านเฮาน่ะขอให้มีผักหมู่พวกบางคนก็สิมักกินพวกกินลาบเนื้อไปจั่งซี้เป็นลาบเป็นก้อยอะยายน้อยก็กินอยู่หั้นกิน กินบ่อุ่นท้องมันได้กินน้ำพริกจั่งซี้มันละกินข้าวได้หลายไปเก็บผักแล้วก็ต่อยหมากลิ้นไม้หมากลิ้นไม้ปลูกยามยามยางมันถูกฝนอืมแซ่บแซ่บบ่ขมแรงนี่ก็มะระขี้นกสิกินให้เบิ่งคือผักคันผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมากินนำกันเด้อเปิดหน้าจอไว้ตักข้าวมาบัดกินนำกันเนี่ยกินทางหน้าจอนี่แฮ่งก็แซ่บคือเก่า นี่ไหน แกหมักตัวต่อว่าให้แล้วอยู่ แกแล้วก็แพ็คเขาช่องฟิต เฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไปกินยำที่มัน ยำมันบ่มีมันแพงๆหั่นนะ อืม เนี่ยผักกาด ทั้งผักกาดหินเนี่ยทั้งผักกาดกวางตุ้ง หวานสมใส่กัน นี่ก็ยอดชะอม เก็บอยู่สวน คันได้กินน้ำพริกนะเบิดเท่านั้น เสือก็เขียวผักก็เขียว กินให้มันใส่เขียวไปเลย <laughs> ลูกก็กินนั่นขาหมู พ่อก็กิน ปลาทอดกับน้ำพริกกับ แม่กินน้ำพริกกับ ผัก อันนี้ไข่ชะอม อืม นี่หน่วยอันในมันแดงๆนะมันมันๆเลย ผักบุ้งยายหน่อยกับผัดผักบุ้งไทย ผักบุ้งไทยมันสิ มันสิกรอบ ผักบุ้งจีนน่ะมันมันสิออกเละๆมันบ่ค่อย บ่ค่อยแซ่บปานใด เบิ่งข้อยกินแล้วว่ามันอัน ว่ามันอึ่ง <laughs> ปานอึ่งสวบแมงเม่า สร้างมันเถอะเนาะ ยามกินจะมันงามปานนั้นนางงามก็บ่แม่นแล้ว แกะแล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำเย็น ให้มันอิ่มน้ำแล้วก็เอามาผึ่งไว้แล้วก็เอาแพ็คเข้าช่องฟรีซกินได้เป็นปี ในตู้เย็นแน่หน่อยช่องฟรีซน่ะบ่มีหยังมีแต่ของมัก น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วก็ ข้าวเม่า มักสะตอ ไข่มดแดง เห็ดเผาะ นี่ในช่องฟรีซเพิ่นนะ <laughs> มันซ่อนผัก เดี๋ยวมื้ออื่นนั่น มื้ออื่นสิเฮ็ดอาหารเหนือ อาหารเหนือนี่เพิ่นสิว่า ซาผักกาด สั่วละบ้านเฮาเอิ้นสั่วล่ะ เพื่อนกับซุป เฮ็ดอาหารเหนือให้พ่อใหญ่ประสาน หิวน้ำแล้วบัด นี่ตอนสองทุ่มได้นี่ ยายหน่อยกินข้าวแลงได้นี่ แต่ว่ามื้อนี้กินข้าวได้บ่หลาย กินขนมไปแล้ว กินหมากอัน กินมะกล้วยอบ พ่อใหญ่ตากล้องเราเฮ็ด กินของเรานั่นเลยอิ่ม บัดสิมากินข้าวแล้วกินข้าวได้น้อยเดียว อะไรเนาะ กินซ้ำกินได้ กินหลายหลายก็สิท้องแตก แบกหลายก็สิหลังหักเพิ่นว่า เอาพอดีพองาม พอกินข้าวแล้วก็กินน้ำอีก ก็มากินอันยา เอ่อ อันน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่อีก เนี่ยเพราะว่ากลางคืนนี่ยายหน่อยสิกินทุกคืนเลย คืนละแก้ว หลับสบายหุ่นตีห้าหุ่น จนตื่นบัดนี้ หืมแซ่บหลาย กินข้าวเหลือบ่บ่เบิดจานแต่ว่าก็เหลืออยู่หน่อยนึง ยายหน่อยกินซ้ำอิ่มคันคันคัน รู้สึกว่าอิ่มแล้วกินเข้าไปบ่ได้เลย บ่ว่าไผแล้วเนาะคันอิ่มแล้วสิไปกิน <laughs> โอ้ย ทีหลังสิอาบน้ำ อาบน้ำล้างหน้าล้าง ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ สิโชว์เซรั่มได้มื้อนี้ นี่แหละเซรั่มที่ยายหน่อยขายที่ลูกชายขาย อาทิตย์หนึ่งหลายพันขวดนี่ เซรั่มนัชชา ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วเราก็หยด หยด หยดใส่หน้าผากแก้ม จมูกแก้มสองข้างข้างแล้วก็ ปัดขึ้น ตัวเดียว เนี่ยยายหน่อยใส่มา เป็นปีแล้ว เขากำลังสิแบบ คนเฮาอะเวลาเฮาสิขายอิหยังนี่คนเขาสิเบิ่งหน้าเฮาเนาะ ในเมื่อบ้านเนี่ยยายหน่อย เอาเมื่อ ประมาณ สามโหลเกลี้ยงตับ เพราะยายหน่อยบ่กล้าไปโฆษณาดอกว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้นะ มีแต่ว่าอันหมู่เขาสิถามเพิ่นสิถามว่าอันเอ้าเจ้าคือหน้าใสดอกก็พอหมู่เว้าจั่งซั้นเราก็ได้โอกาสเราก็เสนอเลยลองเบิ่งเด้อก็เลยว่าขวดหนึ่งก็พอขวดละสองร้อยเก้าสิบ คันมันดีมันอันนั้นจั่งใดเจ้าจั่งทักมาได้ส่งฮอดบ้านเลย ส่งให้ฮอดบ้านเก็บเงินปลายทางบ่มีการหลอกลวงต้มตุ๋นสักใดๆทั้งสิ้น ใช้แล้วก็สิแบบนั่น เนี่ยยายหน่อยอายุ อ่าเกิดเกิดหนึ่งศูนย์ เกิดหนึ่งศูนย์ไปบวกลบคูณหารเอาโลด ลองใส่เบิ่ง ลองใส่เบิ่ง ตะกี้นี่ ตอนอายุสี่สิบ สามสิบสี่สิบนี่ หน้าเฮามันก็สิเฮาก็สิทุกข์ทรมานกับหน้ามาเรื่อยๆนะแบบว่ามันมันมันมีจุดด่างดำแล้วก็มีฝ้า แต่ว่าสิวยายหน่อยบ่มีดอก เป็นคนบ่มีสิวมีมีมีกระมีฝ้า เฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆจ้าคืออันใดอย่างมันก็พอปานนั้น พอปานนั้นบัดถ้ามาเห็นลูก ลูก ลูกขายทางออนไลน์บัดทีนี้ คนที่เขาใส่นะเฮาเบิ่งก็รุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกับเฮาเอ๊ะเขาคือหน้า มันก็ดีนี่หว่า ก็เลยบอก ลูกก็เลยให้ใส่ก็ลองใส่มาเบิ่งใส่มาเบิ่ง พอหน้าเฮาดูดีแล้วเฮาก็เลยกล้าขายหั้นนะก็เลยกล้าขายซอยลูกหั้นนะ คันหมู่พวกกันอยากลองอยากหยังก็ ลองไปใส่เบิ่งเด้อ เฮาซื้อเลขนะ ลอง ซื้อสิบเทื่อก็บ่ถูกเทื่อหนึ่งก็มีเฮาก็เบิดเงินถิ่มซื่อๆนี่เฮาลองเบิ่งนี่ สองร้อยเก้าสิบเฮาลองเบิ่งขวดหนึ่งนี่ได้ผลเลย มันสิหมานออกหมานออกหน้าเฮานี่มันก็สินี่ เบิ่งยายหน่อยนี่ บ่มีการฉีดหน้าบ่มีการอิหยังสักอย่างนี่ ห้าสิบกว่าละอายุนี่ ว่าสิบ่บอกดอก <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ บอกไปหลายมันยาวมันยืดเดี๋ยวสิอาบน้ำอาบท่าละเพราะว่าสองทุ่มกว่าละก็สิได้ ผู้เบิ่งก็สิได้พักผ่อน ขอบคุณหลายๆเบิ่งแยงกันอยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนทั้งผู้เว้าทั้งผู้เบิ่ง ยังพ้อกันใหม่ยังเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย